สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนยางกันอย่างได้ง่ายๆนะครับผมสำหรับหลายๆคนเนี่ยนะครับเวลาขี่จักรยานออกไปข้างนอกนะแบบเราพกยางในไปใช่ไหมแต่ว่ามันก็อาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นได้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยพอเวลายางแตกเนาะเราจะขอความช่วยเหลือจากใครขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะครับวันนี้นะครับเราไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนยางอย่างง่ายๆนะครับเราทำยังไงมาดูกันครับมาครับในส่วนของขั้นตอนแรกเลยนะครับเราก็ต้องหากันดูให้เห็นก่อนนะว่าเรารั่วตรงไหนนะครับเราก็แบบดูไปเออเอ๊ะมันรั่วตรงไหนแต่ถ้าเกิดว่าหาไม่เจออ่ะไม่เป็นไรนะครับผมผมจะมีเทคนิคว่าเวลาที่จะงัดยางเนี่ยนะครับอย่าเริ่มงัดจากทางด้านฝั่งนี้นะเพราะมันจะงัดยากให้เราย้ายมาเป็นฝั่งตรงข้ามพอดีพอดีตรงนี้ให้เริ่มที่ตรงนี้กันนะครับผมเสร็จปุ๊บเนี่ยนะเราบีบก่อนบีบให้ยางมันหลุดจากขอบก่อนตรงนี้สำคัญมากนะเพราะถ้าเกิดว่ามันมันไม่ได้หลุดจากขอบเนี่ยนะครับจะไม่สามารถงัดได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นเทคนิคสำคัญนะครับอ่ะมาครับมาเริ่มงัดกันเลยนะครับความงัดง่ายหรือยากเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยนะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวยางแล้วก็ตัวขอบล้อด้วยนะครับผมพอดีว่าเราใช้ Pirelli นะครับก็จะแบบว่าเห็นว่างัดได้ค่อนข้างง่ายนะครับอันนี้นะครับผมงัดเข้าไปอย่างนี้สองอันพร้อมๆกันอ่าเห็นไหม แล้วหลังจากนั้นผมก็ โอเคหลุดออกมาแล้วนะครับอ่ะหลังจากคราวนี้นะครับก็คือเรางัดขอบยางออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะวิธีการเนี่ยนะครับก็คือว่าเราต้องมาดูที่ฝั่งนี้นะที่ฝั่งนี้ไอ้ฝั่งที่มีไส้ไก่อยู่เนี่ยนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยนะเราก็เปิดตรงนี้ออกมานะครับแล้วเราก็ดึงยางในออกมาแค่นี้เองง่ายๆนะครับผม วิธีการเอายางในออกมานะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ายางในเนี่ยมันเป็นยางในสาธิตนะมันไม่ได้ขาดนะมันไม่ได้มัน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 ไม่ได้มีรูนะครับผมจะทำทีว่าแบบว่ามันมีรูแล้วกันวิธีการเนี่ยก็ดูเออเออตรงไหนมันมีรูนะจับไปดึงยืดไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่ามันมีรูเนี่ยนะเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับผมมาขั้นตอนถัดไปนะครับก็เป็นการขั้นตอนของว่าตรวจว่ามันมีเสี้ยนอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับเราจับยางขึ้นมาในลักษณะนี้นะอย่าลืมนะขั้นตอนนี้สำคัญมากนะเราต้องจับเข้าไปปึ๊บดูเอามือลูบก่อนเอ๊ะมันมีเสี้ยนคาอยู่หรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่ามันมันมีเสี้ยนคาอยู่นะครับแล้วเราไม่เอาออกมาเนี่ยนะรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะแตกซ้ำไงพอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะขี่ออกไปเนี่ยไม่กี่เมตรเลยแตกซ้ำเลยก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนนี้สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะหลายๆคนเนี่ยลืมที่ขั้นตอนที่ส่วนนี้นะครับทำให้แบบว่าเราเสียยางในไปเปล่าๆอีกหนึ่งเส้นนะครับผมอันนี้ตรวจดูแล้วนะครับปรากฏว่าโอ้ไม่มีอะไรเลยอยู่ในนั้นนะครับเยี่ยมมากเลยจริงๆนะครับแล้วก็เอายางในเส้นใหม่นะครับสมมุติว่านี่เป็นยางยางในเส้นใหม่นะเราเปิดมาเอาตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับผม ใส่เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะเราค่อยๆเอามือ ยัดเข้าไปตรงนี้นะครับ ค่อยๆยัดเข้าไปนะครับที่ที่ที่ตรงบริเวณนี้นะครับก็ค่อยๆบีบนะครับ พอเข้าพอยางในเข้าไปสักประมาณอย่างนี้แล้วนะครับผมค่อยๆบีบปุ๊บอ่ะขึ้นที่ตรงนี้นะครับ ให้ยางมันขึ้นขอบนะครับใช้มือสองข้างบีบข้างซ้ายแล้วก็มาข้างขวา อย่างนี้นะครับข้างซ้ายข้างขวาค่อยๆไล่ไปนะระวังอย่าให้ยางนอกทับยางในจากลักษณะเนี้ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราแบบบีบเข้าไปไม่ระวังเนี่ยนะตรงเนี้ยมันจะทับยางในเห็นนะเราก็ค่อยๆเอามือยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราค่อยบีบเข้าไปทีละนิดทีละน้อยนะครับ ค่อยๆไปนะครับผม ค่อยๆไปนะครับอย่าให้มันทับยางในเด็ดขาดนะครับเพราะถ้าเกิดทับยางในนี่คือเป็นเรื่องเลยนะ โอเค ตรงนี้มันจะตึงมากเลย ตรงนี้นะครับพอมาถึงสุดทางแล้วเนี่ยมันจะตึงมากมันจะบีบไม่ลงละนะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับเรานี่ลงไปตรงนี้เป็นไล่เอาใหม่ เป็นขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับผมควรจะต้องทำก็ค่อยๆไล่ไปนะครับขยับขยับขยับ ให้มัน มาใหม่ได้นะครับ คราวนี้ง่ายละอ่ะโอเคสุดท้าย เห็นไหมเข้าแล้วนะครับผม ง่ายๆแค่นี้เองครับและขั้นตอนสุดท้ายนะครับหลังจากตรงนี้อาจจะดูเหมือนเสร็จแล้วใช่ไหมแต่ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับผมก็คือมาดูว่าไอ้ตัวยางนอกเนี่ยมันทับยางในหรือเปล่านะครับให้เช็คดูให้เปิดดูทุกด้านเลยนะอย่างเงี้ยให้ให้เปิดดูทุกด้านเลยเอ๊ะมันทับหรือเปล่านะมันทับหรือเปล่านะให้ดูรอบวงเลยนะครับว่ามีส่วนไหน ถูกทับหรือเปล่าเป็นการเช็คขั้นตอนขั้นสุดท้ายนะครับผมถ้าหลังจากเช็คแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าเออมันมียางในเนี่ยถูกทับอยู่ใช่ไหมอย่างบริเวณเนี้ยนะถูกทับอยู่นะครับให้จับงี้บิดไปบิดมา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 เสร็จปุ๊บยางในเนี่ยก็จะซ่อนเข้าไปอยู่ข้างใต้ถามว่าทำไมตรงนี้ถึงสำคัญมากๆเลยนะครับก็บอกว่าถ้าเกิดว่ายางในเนี่ยนะมันถูกยางนอกทับอยู่เนี่ยนะครับพอเวลาเราเติมลมเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้ยางในระเบิดออกมาได้อันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญเรียกว่าน่าจะที่สุดแล้วแหละในขั้นตอนการเปลี่ยนยางนะครับผมเป็นไงครับทุกคนง่ายไหมครับกับการเปลี่ยนยางนะครับแบบง่ายๆนะครับด้วยวิธีการที่เราแนะนำเข้าไปดังนี้นะครับผมมั่นใจเหลือเกินว่าถ้าเกิดว่าทุกคนลองทำสักประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะจะสามารถทำมันได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวโดยที่เราจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับเวลาที่เราออกไปขี่จักรยานข้างนอกนะครับแล้วยางแตกใช่ไหมแล้วเราอยู่คนเดียวโอ้ยทำยังไงดีกลับบ้านไม่ได้นะครับไม่ต้องเรียกรถแท็กซี่อีกต่อไปแล้วนะครับเพียงแค่พกยางในนะครับผมแล้วก็พก ซี โอ ทู เข้าไปด้วยนะครับขอให้ทุกคน enjoy ในการปั่นครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ